ครับนี่ก็คือการบรรจุนะครับ บรรจุเก็บมาจากไร่นะครับ เก็บมาจากไร่แล้วก็มาคัดเลือกคัดกรองนะครับเขาเรียกคัดกรอง ก็เอาของใบนะครับ เม็ดเน่าเม็ดเสียเอาออกเม็ดหงิกเม็ดงอ นะครับเอาออก แล้วก็บรรจุถุงละ 20 กิโลนะครับ ถุงละ 20 กิโลนะครับ นี่คือพริกเหลืองอินโดนะครับ ของโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดของน้าใจแปรรูปนะครับ ตอนนี้ชุดนี้ชุดที่ 2นะครับ ก็ถือว่าออกผลผลิตออกมาเม็ดสวยงาม
ชุดแรก
นะครับ ชุดแรกเลย นะครับ ชุด2เพิ่งเริ่ม ออกดอก นะครับ
สองเป็นเม็ดแล้ว
นี่ของน้า
มะไผ่
น้าไผ่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ รู้สึกว่าถุงมันจะใหญ่ไปหน่อย
ใหญ่เยอะเลยเนี่ย
ได้ครึ่งนึง ได้ครึ่งนึง
อ่า
อย่างนี้ก็สอบข้าวเปลือกข้าวสอบข้าวสารข้าวเปลือกเนี่ย
กระสอบใส่ถ่าน